คุณรู้ไหมว่าทำไมเราถึงเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด เพราะเราเป็นคนวิเคราะห์เก่งนะ วิเคราะห์เก่งคิดเก่งไง เป็นคนเก่งนั่นแหละนะ สิ่งที่คุณเอ่อทำให้คุณติดขัด หรือทำให้คุณรู้สึกตันๆ เพราะคุณเก่งเกินไป อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งนะ อย่างนักเรียน สิบห้า วันเนี่ย บางคนเนี่ยคิดว่าโหทำไมเพื่อนทำได้อะฉันอยากทำบ้าง เพราะคุณคิดเก่งเกินไป คุณวิเคราะห์เก่งเกินไป คุณคิดว่าผมมานั่งวิเคราะห์ มานั่งวิเคราะห์เหรอว่า เอ๊ะ อันนี้นะสูตรนั้นตุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ มันคือปัญญา มันคือปัจจุบัน มันคือสิ่งที่มันวิ่งเข้ามาเอง มันคือของฟรี ผมเลยบอกว่าพวกคุณทำได้เหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เป็นเพราะเรากลัวไง เราเลยวิเคราะห์ เราเลยคิด กลัวอะไร กลัวทำผิด อ่า ไม่อยากกลัวอะไรอีก กลัวพลาดอ่ะ อ่า พลาด แล้วก็อะไรอีก คิดว่าดีไม่พอ ก็เลยพยายามวิเคราะห์นะ วางแผน ขั้นตอน เหตุการณ์ เพื่อไม่ให้พลาด ไม่ให้ผิด จริงไหม เราจึงสร้างนะ สร้างแบบเรื่องราว ไว้ในไหนรู้ไหม เราสร้างเรื่องราวไว้ในนี้ ไว้ในหัวเต็มไปหมดเลย ว่า ถ้าฉันนะ ไม่สามารถแบบหาเงินมาจ่ายหนี้ได้ ฉันคงจะจุดจุดจุด อ่า ไม่อย่างนั้นนะ จะจุดจุดจุด อ่า คุณสร้างเรื่องไว้ละ หรือเขาจะรักฉันไหมนะ จุดจุดจุด โอ้โห สร้างเรื่องมาอีกเรื่องนึงละ เห็นไหม คุณเห็นไหม เพราะมันคือคุณเก่งเกินไปไง วิเคราะห์เก่ง นี่นะ แล้วเดี๋ยวนี้นะ ฉันต้องไปเจรจางานตรงนี้นะ ถ้าเขาซ้ายมานะ ฉันจะต้องตอบกลับด้วยอย่างนี้นะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย ดักไว้ทุกทาง อ่า ใครเคยบ้าง ดักทางลูกค้านะ คุณรู้ไหมว่าเวลามีคนทักผม ผมไม่เคยดักอะไรเลย ไม่เคยเลย ไม่เคยหว่านล้อมให้เขาเรียน ขนาดเขามาว่าช่วยผมหน่อย ผมยังบอกว่าผมตอนถึงตอนเนี้ย ผมช่วยจนมันตันแล้ว ผมไม่สามารถพูดได้อีกแล้ว ถ้าพูดคือผมหว่านล้อมให้คุณมาเรียนกับผม ผมไม่ทำ มันต้องออกมาจากข้างในตัวคุณเอง แต่วันเขาก็บอกว่าวันเนี้ยที่เขาอยากจะเรียนมากๆ มันดันไม่มีโอกาสแล้ว มันดันไม่มีเงินแล้ว ไอตอนที่มีก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ยอมตัดสินใจไง เห็นไหม มี มี เหมือนกัน พอเราเริ่มคิดวิเคราะห์นะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปคุยกับเซลล์คนนี้ ไปคุยกับเจ้านายตรงนี้ คุยกับเพื่อนนี้ มันวิเคราะห์มาอย่างนี้ ฉันจะต้องตอบกลับทางนี้นะ เพื่อที่จะได้แบบไม่ให้เสียรู้ไหม คุณรู้ไหม ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่งั้นคุณจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด อืม จริงไหม ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ผม นะ ผมเป็น แล้วก็เรียนตามตรงแบบหน้าไม่อายเลย ปัจจุบันก็ยังมีวิ่งเข้ามาอยู่นะครับ นะ เพราะเราแบบทำจนชินไง วิเคราะห์จนชิน เป็นคนแบบตะกะเยอะ เห็นไหม ต้องวางแผนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะ เอ่อ ไม่ยกเรื่องนี้ดีกว่า ไม่ยกไม่เอาดีกว่า <laughs> นะ สมมุติผมจะไปซื้อของสักอย่างหนึ่ง ราคาก็เจ็ดหลักนะ ราคาก็สูงแล้วกัน อ่ะ แล้วผมก็คุยกับเขา แล้วผมก็อยากได้นะ แต่เราก็วิเคราะห์อีก ทำตัวเหมือนไม่อยากได้ เฮ้ย อย่าทำตัวดูดีเกิน อ่า เดี๋ยวเขาคิดว่าเรามีเยอะ เอ้า เป็นซะอย่างนั้นไป เห็นไหม มันเหนื่อยนะ ต้องมาคิดวิเคราะห์ แล้วก็บอกเขาว่านี่นะ เราจะจ่ายอย่างนี้อย่างนี้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย จนผมดึงตัวเองกลับมา ปุ๊บปุ๊บ ไม่ อยากได้ใช่ไหม จัด จัดก็คือจบ จบแล้วเอาสมอง เอาความคิด เอาความโล่งเนี่ย มารับปัญญาอย่างอื่นดีกว่า เห็นไหม ผมก็เป็น ผมเชื่อว่าคุณทุกคนก็เป็น เฮ้ยนี่นะ ถ้าทำตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันพลาดนะ วางแผนเกษียณ วาง ไม่ต้องวางแผน มีเป้าหรือยัง มีเป้าแล้ว มีเป้าแล้วใช่ไหม จำได้ไหม ไลฟ์ที่แล้ว อ่ะ สมมติเกษียณนะ อ่า ความเกษียณของคุณมันจะเป็น เอ่อ ผมให้ว่าเป็น เอ่อ รูปดาวนะ อ่า นี่นะ อ่า รูปดาวแบบ โอ้โห สว่างเจิดจ้าเลยนะ เป้าของคุณคือสุขสบายนะ แล้วคุณก็วางแผนเกษียณ บางคนนี่นะ ซื้อกองทุน ซื้อหุ้น เอ่อ ซื้อประกันชีวิตนู่นนี่นั่น เงินเฟ้อทุกปีครับ คุณไม่รู้เลยว่ามันจะไปจบตรงไหน ไม่รู้ว่าจะพลาดตรงไหน อย่างช่วงโควิดบริษัทประกันปิดนะ ยกนู่นยกหายไปหมดก็มี คุณพยายามจะทำทุกอย่างให้มันแน่นอนและมั่นคง แต่คุณไม่ยอมรับว่ามันไม่มีอะไรมั่นคง ความมั่นคงมันอยู่ตรงไหนรู้ไหม ตรงนี้ คุณไม่มั่นคงเองไง คุณเลยต้องแสวงหา ตอนนี้คุณก็คิดว่า เออ ฉันก็วางแผนไว้แล้วนะ ว่านี่นะ พอตอนนี้อยู่นี้ เลี้ยวซ้ายนิดนึงนะ ขวาออกขวาหน่อย แล้วก็เดี๋ยวไปถึงตรงนี้ คือเกษียณ ของผมบอกว่านี่คือเกษียณใช่ไหม ไอเนี่ย คือเกษียณใช่ไหม คุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คุณทำตรงนี้นะ ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะ เราใช้คอร์สสิบห้าวันไป แล้วอยู่ดีๆใช่ ผมใช้คำว่าอยู่ดีๆ อยู่ดีๆมันไปอย่างนี้ ไม่ต้องเลี้ยว ไม่ต้องคิดเยอะ เราต้องออกจาก การวิเคราะห์ นะ ไม่อย่างนั้นนะเราจะจินตนาการ จำได้ไหมว่าจินตนาการเรามีพลังมหาศาลมาก แต่เราไปจินตนาการว่าเราจะเจออย่างนั้นเจออย่างนี้นั่นแหละครับกฎแรงดึงดูด เก็ตยัง ทำไมเราถึงใช้ไม่ได้คุณใช้อยู่แต่คุณไม่รู้ไง นั่นแหละกฎแรงดึงดูด นี่คือวิธีที่คุณใช้ คุณใช้อยู่ ผมบอกเสมอว่าพระอาทิตย์ขึ้นและตก มันยังขึ้นและตกขึ้นและตกไม่ว่าคุณจะใช้งานมันหรือไม่ใช้คุณจะมองมันหรือไม่มองมันยังขึ้นและตกเหมือนกัน นี่แหละคือกฎแรงดึงดูดคุณใช้มันอยู่อย่าบอกว่าใช้ไม่เป็น นะ แล้วเวลาคุณคิด มันก็ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกต้องจริงไหม คุณมัวแต่วิเคราะห์นะกระบวนการ จนคุณลืมปัจจุบัน ลืมความรักลืมครอบครัวลืมความสุข ตัวเอง จริงไหม วิเคราะห์ว่าทำยังไงจะดีทำยังไงจะเลิศทำยังไงจะเก่ง ทำไมต้องปั้นแต่งกันล่ะ คอร์สสิบห้าวันนะครับปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นเดียวเท่านั้นคือ เอาซีซั่นหนึ่ง ที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่นสองที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษา นี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทจาก จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรียนสิบห้าวันซีซั่นหนึ่งและสิบห้าวันซีซั่นสองพร้อมกันเท่ากับว่าคุณได้เนื้อหาสามสิบวันเต็มๆในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไรจิตใต้สำนึกคืออะไรกฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไงการเขียนบันทึกยังไงก่อนนอนทำยังไงหลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไงหายใจยังไงระหว่างวันทำอะไรนะยังไม่พอซีซั่นสองมีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะการนั่งสมาธิในควอนตัมนะรวมถึงจิตวิญญาณ นะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่นสองเนี่ยมีผู้สอนรับเชิญสามคน นะ อ่าเขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึงแต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะลึกนะอันนี้ลึกนะแล้วก็ยาวมาก นะแล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะอีกคนนึง ผมอึ้งมาก เรื่องของการเก็งเลขหวย ผมงงมากเลยว่า คือคือผมให้อิสระนะ ว่าดูซิว่าเขาจะเขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ อ่ามีคนขอบคุณเขาด้วยนะในในถ้าใครได้ดูเอ่อข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณใน แต่ละวันน่ะอ่าผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับ ไปดูได้นะ อ่าก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึงสามท่าน นะครับอ่าไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะฉะนั้น เต็มๆครับเนื้อหา สามสิบ วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะ มีอีกครับ เพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะ ต้องฟังเพลงอะไรนั่งสมาธิยังไงมี นะครับ ก็คือครบองค์รวมในนั้น